UKPSF นั่นมาจากคำสองคำ ยู เค ก็คือสหราชอาณาจักร พี เอส เอฟ ก็คือมาจากกรอบมาตรฐานความเป็นมืออาชีพของอาจารย์ในการจัดการเรียนการสอนที่ประเทศอังกฤษนะเขาเขาจะมีการให้ระดับอาจารย์รับรองความเป็นมืออาชีพของอาจารย์ แต่ที่ประเทศอังกฤษก็เป็นกรอบที่แพร่หลายไปทั่วโลกมศวเราจึงได้นำกรอบอันนี้มาใช้เป็นมาตรฐานระดับมืออาชีพของอาจารย์เราค่ะ
คือจริงๆแล้วไม่ยากนะคะ ถ้าเรารู้เกณฑ์ผู้ประเมินเห็นว่าอันนี้เนี่ยจะบรรลุหรือเรามีสมรรถนะที่ตรงกับเกณฑ์ที่เขาต้องการ ต้องตรวจสอบตัวเองนะคะว่าตัวเองเนี่ยมีสมรรถนะที่เข้าเกณฑ์ประเภทไหนนะคะ category ไหนนะคะ สมรรถนะเนี่ยเป็นสี่ระดับ นะคะ ก็คือเป็น Associate Fellow หรือเราเรียกว่า เอ เอฟ กลุ่มเป้าหมายก็จะเป็นบุคลากรสายสนับสนุน ที่สองเนี่ยก็จะเป็นพวก Fellow นะคะก็คือเป็นอาจารย์ที่มีคุณภาพ อาจารย์ทั่วไปเนี่ยแหละค่ะที่มีประสบการณ์การสอนมาระดับหนึ่งนะคะ เป็น Senior Fellow นะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นอาจารย์มีประสบการณ์สูง สามารถที่จะมีการบริหารรายวิชาบริหารหลักสูตรสามารถจะเป็นอาจารย์พี่เลี้ยงที่แนะนำเพื่อนอาจารย์ได้ อันดับสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็น Principal Fellow ในประเทศไทยเนี่ยมีอยู่แค่สามท่านนะคะ อาจารย์ประเภทนี้ก็จะมีประสบการณ์สูงในการการเรียนการสอน เป็นผู้นำนโยบายของระดับชาติหรือนานาชาติได้ค่ะ
ในจุดแรกเลยนะครับ ก็สนใจอยากจะพัฒนาวิชาชีพของตัวเอง ศึกษาเกณฑ์นะครับของ UKPSF คิดสะท้อนจากประสบการณ์ การจัดการเรียนการสอน นั่งเรียบเรียงเขียนนะครับตามเกณฑ์ต่างๆ แล้วก็ยื่นขอเสนอไปที่สหราชอาณาจักรครับครับตอนนี้ในของมศวนะครับมีอาจารย์ที่ได้รับการรับรองนะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ คน ถ้าเทียบกับมหาวิทยาลัยอื่นแล้วก็ถือว่าเป็นจำนวนที่มากอยู่นะครับ แต่ก็อยากให้มีจำนวนที่มากขึ้นกว่านี้ในอนาคตนะครับ
ก็จะเป็นสิ่งที่เป็นกรอบมาตรฐานของ UKPSF นะคะ และเป็นกรอบมาตรฐานในระดับสากลค่ะ หากอาจารย์มีมาตรฐานตามกรอบสมรรถนะนี้นะคะ ก็เท่ากับว่าอาจารย์มีสมรรถนะเทียบเท่ากับการสอนในระดับสากลค่ะ แน่นอนค่ะ เมื่ออาจารย์มีมาตรฐานการสอน อาจารย์ก็จะสอนได้อย่างมีคุณภาพ และผลลัพธ์การเรียนรู้ก็จะตกแก่ผู้เรียนนั่นเองค่ะ นั่นคือผู้เรียนจะได้รับการพัฒนาอย่างดีที่สุดค่ะ